ใช่รู้สึกว่าดีใจมากค่ะได้ ออกประมาณมา2,000 บาท ช่วยอุดหนุนลูก การเรียน คือค่าเน็ตมั่งค่าออนไลน์มั่งแล้วก็ค่ากินนะคะ
ครับก็โครงการนี้เป็นการช่วยเหลือของรัฐบาลนะครับที่จะช่วยเหลือผู้ปกครอง
ค่ะ
ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับที่ส่งผลทำให้เด็กนี้ ต้องเรียนในรูปแบบต่างๆถึงโรงเรียนโคกช้างให้นี้เด็กก็จะเรียนรูปแบบ ออนไลน์ที่บ้านนะครับก็คิดว่า
ค่ะ
2,000 บาทนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลได้สนับสนุนให้ผู้ปกครองผ่านกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็มายังสู้สปทนะครับก็คิดว่า คงจะช่วยเหลือแบ่งเบาผู้ปกครองได้ระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่งในช่วงนี้ ก็ฝากดูแลเรื่องการเรียนนะอย่างให้เด็กก็ได้เรียนด้วย ต้องความปลอดภัยระหว่างที่ไม่ได้มาโรงเรียนนะครับว่าทำยังไงให้เด็กก็มีความปลอดภัยจาก
ค่ะ
การแพร่ระบาดของ โควิด-19 นะครับ ก็คงจะเล็กๆน้อยๆนะที่ช่วยเหลือจากรัฐบาล
ค่ะ
อุปกรณ์การเรียนมีหลายๆอย่างอะค่ะแต่ไม่มีอะค่ะแต่มันขาดอยู่หลายๆอย่างของเด็กอะค่ะ ค่ะโครงการนี้ดีมากเลยนะคะได้ช่วยคนลำบากจริงๆค่ะเพราะฉันต้องเลี้ยงหลานอีกสี่คนนะคะลำบากจริงๆ
รู้สึกดีใจมากที่รัฐบาลให้การช่วยเหลือเงิน 2,000 บาทในช่วงโรคโควิดระบาด เห็นด้วยกับโครงการเยียวยาในครั้งนี้มากๆค่ะ
แล้วนำเงินที่ได้มานี้นะคะ ไปช่วยสนับสนุนในการเรียนของเด็ก แบบไหนบ้างคะ
เป็นค่าใช้จ่าย ค่าอินเทอร์เน็ต ค่า อาหารให้กับหลานๆค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะที่รัฐบาลได้เข้ามาช่วยเหลือในเงิน 2,000 นี้ของเด็กนักเรียน เพราะว่า ประสบกับปัญหาช่วงวิกฤตโควิดพอดีได้เงินก้อนนี้มาก็คือได้ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวไปเยอะ แล้วก็ได้ช่วยเหลือเด็กนักเรียน
ได้รับเงินตั้งแต่วันศุกร์ค่ะ เงินที่ได้มาส่วนนี้ก็จะนำไป ใช้จ่ายในการเติมอินเทอร์เน็ต เพื่อเป็นการศึกษาของเด็กๆค่ะ
ก็เอาไปใช้ในการเรียนออนไลน์ค่ะ
จะเอาเงินที่ได้ไปใช้ค่าอินเทอร์เน็ตครับ
เอาไปเติมเน็ตแล้วก็เอาไปใช้ในการเรียนครับ
เติมค่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ
รู้สึกดีใจมากครับ
ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจครับ
รู้สึกประทับใจค่ะ
รู้สึกดีใจครับที่ได้เงิน 2,000 ไปช่วยผู้ปกครองในยามลำบากครับ
ก็ขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือให้โครงการนี้มาให้เด็กนักเรียน ที่สนับสนุนให้เด็กนักเรียนได้มีโอกาสนี้ เป็นที่โครงการที่มาค่ะ
นี่มากนะ
ค่ะ